สวัสดีค่ะ เอิงนะคะจาก three D Easy Studio ค่ะ ก็เป็นผู้ก่อตั้งนะคะ แล้วก็เป็นอาจารย์สอนด้วยนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะทำภาพ three D สวยๆนะคะ แล้วก็จะสอนด้วยโปรแกรม three D smax นะคะ แล้วก็ตัว Corona Plugin นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าแต่ละเวิร์กช็อปเนี่ยเราจะได้เรียนอะไรกันบ้างนะคะ ไปดูกันได้เลย
อ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะว่าเวิร์กช็อปทั้งหมดเนี่ยมันมีกี่เวิร์กช็อปนะคะ แล้วก็เราจะเรียนอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ก็เริ่มต้นนะคะเวิร์กช็อปที่หนึ่งนะคะก็คือเป็นตัว begining interior นะคะเวิร์กช็อปนี้จะเป็นเวิร์กช็อปที่สำคัญที่สุด เพราะว่าจะเป็นการปูพื้นฐานนะคะทั้งหมดเลยของโปรแกรม three D smax นะคะแล้วก็ตัว Corona นะคะ ขอให้จบตัวเวิร์กช็อปนี้ก่อน หลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยไปต่อเวิร์กช็อปอื่นๆนะคะ ณ ตอนนี้มันมีทั้งหมด แปด เวิร์กช็อปแล้วก็เดี๋ยวจะมีต่อไปเรื่อยๆในอนาคตด้วยนะคะ ตัวที่สองนะคะเป็นเรื่องของการจัดแสงนะคะ Lighting Exterior ตัวนี้ก็จะเป็นการ เวลาเรา render หนึ่งครั้งเนี่ยเราสามารถที่จะปรับนะคะพวกแสงต่างๆ ให้มันเป็นกลางวันหรือกลางคืนได้ภายในการ render แค่ครั้งเดียว อันนี้ค่อนข้างที่จะสะดวกนะคะในการทำงาน ส่วนเวิร์กช็อปที่สามเนี่ยก็คือเป็น Classic Bedroom อ่าเวิร์กช็อปนี้ก็แน่นอนจะเป็นในเรื่องของการสร้าง model ที่เป็นห้องนอนของคลาสสิกนะคะ พวกผนัง built-in พวกคิ้ว พวกบัวต่างๆ ซุ้มโค้งอะไรพวกนี้เราก็จะได้เรียนนะคะ ส่วนเวิร์กช็อปที่สี่ก็เป็นในเรื่องของ exterior house นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการสร้างบ้านนะคะ พวกการจัดสวนใส่ต้นไม้นะคะ จัดแสงอะไรพวกนี้เราก็จะได้เรียนอยู่ใน exterior house นะคะ แล้วก็มาถึงตัวที่ห้านะคะเวิร์กช็อปที่ห้าก็คือ Inside Lighting อ่าไอตัวเนี้ยจะเป็นในเรื่องของการจัดแสงนะคะ เจาะลึกเรื่องการจัดแสงนะ แล้วก็มีการทำแบบแสงประเภทต่างๆนะคะ ก็มาเรียนที่เวิร์กช็อปนี้ได้ แล้วก็เวิร์กช็อปที่หกก็จะเป็นในเรื่องของ Inside Camera ก็เป็นการเจาะลึกเรื่องการตั้งกล้องเหมือนกัน ตั้งกล้องยังไงให้เหมือนภาพถ่ายนะคะ การจัดองค์ประกอบยังไงให้สวยงามนะคะ แล้วก็เวิร์กช็อปที่เจ็ดเนี่ยก็คือในเรื่องของ Inside Material นะคะ ก็เป็นการเจาะลึกเหมือนกัน ในเรื่องของ Material นะคะ ก็ทำ mat ยังไงให้มันดูสวยดูสมจริงนะคะ ก็จะอยู่ที่เวิร์กช็อปนี้ ตัวเวิร์กช็อปห้า หก เจ็ดเนี่ยมันจะเป็น Top Secret นิดนึง เพราะว่ามันจะเป็นสูตรลับนะคะที่ เอิงใช้งานจริงๆ แล้วก็เอามาถ่ายทอดให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ได้ทำตาม ก็เพื่อที่จะย่นระยะเวลาให้ทุกคนเนี่ยทำงานได้สวยขึ้นนะคะ ก็เวิร์กช็อปสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ Photoshop นะคะเวิร์กช็อปเนี้ยก็จะเป็นการสอนโปรแกรม Photoshop นะคะ แล้วก็จะมีสอนตั้งแต่ศูนย์เลยนะ มีการแบบว่าใช้เครื่องมืออะไรบ้าง แล้วก็ปรับแต่งอะไรบ้างเงี้ยค่ะ ก็มาเรียนที่ Photoshop ได้ อ่ะ ทีเนี้ยพอเรารู้ภาพรวมแล้ว เดี๋ยวเราไปเจาะกันว่าแต่ละเวิร์กช็อปเนี่ยเราจะเรียนอะไรกันบ้างนะคะ ก็มาที่เวิร์กช็อปแรกนะคะ จะเป็น begining interior นะคะ ก็จะเป็น scene เริ่มต้นนะ ออกแบบมาสำหรับให้เข้าใจขั้นพื้นฐานนะคะ จากเริ่มต้นเลย จากศูนย์เลยนะคะ ทั้งการใช้ตัวโปรแกรม three D S Max นะ แล้วก็ตัว Corona Plugin นะคะ ก็จะสอนแบบ step by step นะคะ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถนำไปต่อยอดนะคะ ในการทำงานอื่นๆได้อีกมากมายนะคะ นอกจากนี้ก็จะได้เรียนในเรื่องของการใช้ตัวการปรับแต่งภาพด้วยโปรแกรม Photoshop ด้วยนะคะแล้วก็จะมีเทคนิคการทำงานที่สำคัญนะคะ ที่จะช่วยให้เราเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็ตัวเวิร์กช็อปนี้เป็นเวิร์กช็อปที่สำคัญที่สุดนะคะ เป็นการปูพื้นฐานของทั้งหมดเลยนะคะ หลังจากเรียนเวิร์กช็อปนี้แล้วเนี่ยเราค่อยไปเรียนเวิร์กช็อปอื่นๆนะคะ มันก็จะง่ายขึ้น อันนี้ก็คือ scene ที่จะได้เรียนนะคะ ก็จะเป็น scene ห้องนั่งเล่นนะคะ เริ่มต้นจาก scene ที่มันง่ายๆก่อนนะคะ ก็ scene เนี้ยหลังจากเรียนจบเราก็จะได้เห็นผลงานเลยนะคะ ใช้เวลาแค่ หนึ่งถึงสาม วันเท่านั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับความต่อเนื่องในการเรียนด้วยนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูภาพ สามร้อยหกสิบ องศาที่เป็นวิดีโอกันว่าจะได้เรียนอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็ไปเปิดดูได้นะอ่าเนี้ยเราก็จะได้เรียนนะคะจากพื้นเลย พื้นผนังหน้าต่างนะตู้ built-in พวกนี้นะคะ จะได้เรียน หลังจากนั้นเนี่ยมีตู้นะคะ มีผนังตกแต่งเราก็จะ import พวก model เข้ามานะคะ ก็จะมีแนะนำลิงก์ model ฟรีด้วยนะคะหลังจากนั้นเนี่ย model เรียบร้อยเนี่ยเราก็จะใส่พวกไฟนะคะ จัดไฟแบบต่างๆ เมื่อไฟเรียบร้อยแล้วเราก็มาใส่พวก Material นะคะ ใส่ Material แล้วก็ render ให้เป็นภาพที่เสร็จสมบูรณ์นะคะอันนี้คือตัวอย่างเวิร์กช็อปแรกนะคะ อันนี้ก็คือเวิร์กช็อปที่สองนะคะ ชื่อว่า Lighting Exterior นะคะ หลักๆเลยเนี่ยก็จะสอนในเรื่องของการจัดแสงนะคะ จะเป็นเทคนิคการจัดแสงกลางวันแล้วก็กลางคืนระหว่างการ render แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ ตัว Corona เนี่ยเขาก็จะมีเครื่องมือหนึ่งที่อำนวยความสะดวกในการจัดแสงให้เรา ไม่ว่าเราจะต้องการพวกแสงกลางวันกลางคืน พวกเช้าสายบ่ายเย็นพวกนี้เราก็สามารถมาปรับแต่งที่เครื่องมือตัวนี้ได้เลยนะคะ ก็ค่อนข้างสะดวกสบายง่ายนะคะ แล้วก็ไม่เสียเวลา แล้วก็รวมถึงการจัดไฟประเภทต่างๆด้วยนะคะ ไอ อี เอส คืออะไร เอช ดี อาร์ ไอ ใช้ยังไงพวกนี้นะคะ ก็จะได้เรียนด้วย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็จะมีการปรับแต่งภาพด้วยโปรแกรม Photoshop ด้วยนะคะ ก็ยังมีส่วนอื่นๆอีก อย่างเช่นพวก Corona Material Library นะคะ ซึ่งเป็น Material สำเร็จรูปที่ Corona ให้มานะคะ แล้วก็สามารถมาใช้งานได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะสอนได้ด้วยนะคะ อ่านี่คือ scene ที่จะได้เรียนนะคะ ก็จะเป็น scene กลางวันนะคะ พวก material พวกนี้ก็จะเป็น material สำเร็จรูปของ Corona นะคะ แล้วก็อีกภาพหนึ่งก็คือ scene กลางคืนนะคะอย่างสองภาพนี้ก็คือ render แค่ครั้งเดียวนะคะ เราอยากได้ mood อะไรเราก็ปรับแต่งจากเครื่องมือที่จะสอนไปได้เลยนะคะ แล้วก็ภาพสุดท้ายนี่ก็คือเป็นพวก การปรับแต่งภาพด้วย Photoshop นะคะ คนพวกนี้พวก mood tone พวกนี้พวก background พวกนี้ก็จะได้เรียนนะคะ อยู่ในเวิร์กช็อปนี้นะคะ เวิร์กช็อปสามนะคะ เวิร์กช็อปคลาสสิกนะคะ ก็เวิร์กช็อปเนี้ยจริงๆค่อนข้างพิเศษหน่อยเพราะว่าหาเรียนได้ยากนะคะ ถ้าเราเรียนครบเรียนจบแล้วเนี่ย เราสามารถต่อยอดงานได้แบบไม่รู้จบเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราผ่านงานคลาสสิกที่มันยากๆไปได้เนี่ย แล้วก็เราสามารถไปทำงานอื่นๆได้แบบสบายๆเลยนะคะ ก็เราก็จะได้เรียนในการสร้าง model สำหรับงานคลาสสิกนะคะ เช่นพวกซุ้มโค้งผนังตกแต่งนะคะ พวกคิ้ว พวกบัวพื้น บัวฝ้า พวกนี้ก็จะได้เรียนนะคะ ก็รวมถึงการจัดแสงในงานภายใน แล้วก็มีการทำ material สำหรับงานคลาสสิกด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงเทคนิคการทำงานในแนวคลาสสิกอื่นๆที่สำคัญนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างห้องที่จะได้เรียนนะคะ ก็เป็นห้องนอนนะ ก็จะได้เรียนตั้งแต่ศูนย์ถึงร้อยเลยนะคะ อันนี้ก็คือวิดีโอนะคะ สามร้อยหกสิบ องศา เดี๋ยวจะให้ลิงก์ไว้ไปเปิดดูกันได้นะคะ ก็จะเป็น scene ที่เริ่มต้นจากศูนย์ถึงร้อยนะคะ เรียนจบจะได้เห็นผลงานเลย จะมีพื้นเนี่ยพวกผนังตกแต่ง ซุ้มต่างๆนะคะ ก็จะได้เรียนนะเมื่อผนังเสร็จเนี่ยเราก็จะใส่พวก model ต่างๆ ก็จะมีแนะนำลิงก์ให้ดาวน์โหลดฟรีไว้ด้วยนะคะ ก็โหลดได้ไม่จำกัดเลยนะแล้วก็ ใส่ material นะคะ ใส่ไฟพวกนี้แล้วก็ render เป็นห้องที่ เสร็จสมบูรณ์นะคะ เป็นแบบนี้เลย อันนี้ห้ามพลาดนะคะ เวิร์กช็อปนี้ เวิร์กช็อปสี่นะคะ เป็นเวิร์กช็อป Exterior นะคะ ก็จะสอนการขึ้น model บ้านนะคะ แบบง่ายๆ จากการใช้ box นะคะ ก็จะมีเครื่องมือต่างๆ ที่ทำให้เราเนี่ยต่อยอดให้กลายเป็นบ้านหนึ่งหลังได้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะได้เรียนในเรื่องของการปลูกหญ้านะคะ สร้างเนิน ใส่ต้นไม้ ทำสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็รวมถึงการจัดแสงภายนอกนะคะ เป็นแสงกลางวันแล้วก็กลางคืนด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็จะสอนการลดน้ำหนักของพวก model นะคะ ทำให้ไฟล์เนี่ยมันมีน้ำหนักที่เบาขึ้นนะคะ ทำงานได้ง่ายขึ้นนะ แล้วก็ยังมีเทคนิคนะคะต่างๆอีกมากมายเลยนะ ไปดู scene ที่จะได้เรียนนะคะ ก็จะเป็น scene บ้านแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการขึ้นจาก box นะคะ แล้วก็ค่อยๆต่อยอดขึ้นมานะ ก็ก็จะได้เรียนเรื่องการจัดแสงด้วย การใส่ material ด้วยนะคะ อ่าก็จะมีการปลูกหญ้านะคะทำเนิน แล้วก็ใส่พวกต้นไม้แบบนี้นะ อ่าแล้วทีนี้เดี๋ยวไปดูภาพ สามร้อยหกสิบ องศากัน อ่านี่คือภาพนะคะตัวอย่าง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้นะคะ ไปเปิดดูได้เลย อ่าก็จะสอนตั้งแต่ต้นเลยนะคะ ตั้งแต่ศูนย์เลย เสร็จเป็นบ้านหนึ่งหลัง ก็จะมีการปลูกหญ้านะคะ มีต้นไม้พวกนี้เข้ามา แล้วก็ใส่พวก model ต่างๆนะคะ พวกรถพวกนี้ ทำสระว่ายน้ำพวกนี้นะคะ ก็จะได้เรียนทั้งหมด มีการจัดแสงนะคะ แล้วก็ ใส่ material จนได้ภาพที่เสร็จสมบูรณ์นะคะ เป็นบ้านหนึ่งหลังแบบนี้เลย อ่านี่ก็คือเวิร์กช็อป Exterior นะคะ เวิร์กช็อปที่ห้านะคะ ก็จะเป็นเวิร์กช็อป Inside Lighting นะคะ เวิร์กช็อปเนี้ยหลักๆเลยเราก็จะเน้นในเรื่องของการจัดแสงนะคะ ก็เอิงก็จะนำเทคนิคต่างๆที่ใช้ในงานจริงๆนะ เอามาสอนที่เวิร์กช็อปนี้นะคะ ก็จะได้เรียนรู้ว่าแสงใน ทรี ดี เนี่ยมันมีกี่ประเภทนะคะ ก็จัดใส่ตรงไหนบ้าง ลำดับความสำคัญยังไงบ้างนะคะ แล้วก็มันจะมีเครื่องมือหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยให้เราเนี่ยทำงานในการจัดแสงได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็จะสอนอยู่ในเวิร์กช็อปนี้นะคะ แล้วก็ นอกจากนี้ก็จะได้เรียนในเรื่องของการทำไฟประเภทต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกกองไฟนะคะ หรือว่าไฟปิงปอง ป้ายไฟนีออนนะคะ ก็จะได้เรียนอยู่ในเวิร์กช็อปนี้นะคะ อันนี้ก็คือ scene ที่จะได้เรียนนะคะ ก็จะเป็น scene ที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะ ก็มีความหลากหลายในเรื่องของการจัดไฟนะคะ ก็จะได้ทำพวก ทีวี พวกคอมพิวเตอร์นะคะ material พวกนี้อันนี้ก็คือกองไฟนะคะ ก็จะได้เรียน เรียนด้วยนะ ทีนี้เดี๋ยวไปดู สามร้อยหกสิบ องศากันนะคะ อันนี้ก็คือ สามร้อยหกสิบ องศานะคะสำหรับซีนนี้นะคะที่จะได้เรียน ก็จะเป็นการจัดแสงไฟนะคะ พวกไฟนีออนต่างๆ ไฟปิงปองนะคะ พวกกองไฟพวกนี้นะคะ ก็จะได้เรียนนะ เอช ดี อาร์ ไอ นะคะ แล้วก็การจัดไฟต่างๆนะคะ ก็จะได้เรียนทั้งหมดเลยในเวิร์กช็อปนี้นะคะ อันนี้ค่อนข้างสำคัญนะคะ ก็แนะนำให้เรียน เวิร์กช็อปที่หกนะคะ เป็น Inside Camera นะคะ ก็เวิร์กช็อปนี้หลักๆก็จะเป็นในเรื่องของการจัดองค์ประกอบของภาพนะคะ ทำยังไงให้มันเหมือนภาพถ่ายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราจะใช้เครื่องมือเป็นตัว Corona Camera นะคะ ซึ่งเครื่องมือตัวนี้มันจะทำให้ภาพเนี่ยมีความหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกภาพพวก Speed Shutter หน้าชัดหลังเบลอ bokeh หรือว่า Fish Eye พวกนี้นะคะ เราก็จะใช้ตัว Corona Camera ในการช่วยตั้งภาพในรูปแบบต่างๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมันก็จะมีเทคนิคแล้วก็ไอเดียนะคะ ที่จะเปลี่ยนแปลงการทำภาพ three D ของเราเนี่ยให้แตกต่างจากที่เคยเป็นนะคะ เดี๋ยวไปดูว่า scene มันเป็นไงบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งกล้องนะคะ เทคนิคต่างๆ แล้วก็ ขนาดอัตราส่วนของภาพนะคะ เท่าไหร่บ้างอะไรยังไงใช้ยังไงนะคะ อันนี้ก็คือ scene ที่จะได้เรียนนะคะ ก็จะมีเทคนิคต่างๆ speed shutter หน้าชัดหลังเบลอ อัตราส่วนของภาพจะเป็นแนวตั้งแนวนอนหรือว่าขนาดเท่าไหร่ดีนะคะ ความสูงของกล้องเท่าไหร่ดี เลนเท่าไหร่ดีนะคะ พวกนี้ก็จะได้เรียนอยู่ในเวิร์กช็อปนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูวิดีโอแนะนำกัน ก็เป็น Inside Camera นะคะ อันนี้เป็นช่วง Intro อยู่ ก็จะมีการสอนตั้งกล้องนะคะ Speed Shutter มันทำยังไง ต้องทำอะไรบ้างเนี่ยค่ะ ก็จะสอน พวกหน้าชัดหลังเบลอ หรือว่าเครื่องมือต่างๆของกล้อง Corona Camera นะคะ ก็จะสอนทั้งหมดเลย ที่สำคัญก็จะมีการสอนด้วย การ render ภาพแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ก็หมุนดูได้เลยนะ อันนี้ก็เป็นการ render แบบ Fish Eye นะคะ เป็นการเลียนแบบกล้องนะคะ จริงๆ นี่ก็เรียนได้นะคะ ที่เวิร์กช็อปนี้ได้เลย จริงๆมีเนื้อหาอีกมากมายนะคะ ก็ บอกไม่หมดนะ ไปเรียนกันได้เลย เวิร์กช็อปที่ เจ็ด นะคะ ก็เป็นในเรื่องของ Inside Material นะคะ ก็เป็นการเจาะลึกในการทำ Material นะคะ แล้วก็ Material ที่จะเรียนเนี่ย ก็จะเป็น Material ตัวใหม่นะคะ ที่ทาง Corona เนี่ยเขาเพิ่งพัฒนามา แล้วก็น่าจะใช้ตัวนี้ในการใช้งานต่อๆไปนะคะ ในเวอร์ชันต่อๆไปนะ ก็จะเรียนในส่วนของ Corona Physical Material นะคะ เพื่อให้เข้าใจพื้นฐานการทำงานทั้งหมดนะคะ แล้วก็นำมาใช้ในการทำงานจริงเพื่อให้ได้ Material เนี่ยที่มันดู realistic มากขึ้นนะคะ เนื้อหาก็จะ เน้นเลยก็คือจะเป็นตัว Corona Physical Material แล้วก็การใช้ Bump Displacement นะคะ แล้วก็การทำ Material รูปแบบต่างๆนะ ไปดู ก็ในรูปนะคะ ก็จะเน้นว่าเครื่องมืออะไรที่จะทำให้ Material มันดู realistic มากขึ้นนะคะ พวกแสงกระทบพวกนี้นะ แล้วก็พื้นฐาน Material มีอะไรบ้าง ก็จะสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ พวก Bump Displacement นะคะตัวนี้ แล้วก็จะมีเทคนิคนะคะ ซึ่ง จะใช้เครื่องมือนี้ในการเปลี่ยนสีนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเอาตัว texture เนี่ยเข้ามาเปลี่ยนใหม่เลยนะคะ ก็ใช้เครื่องมือตัวนี้นะคะ ในการช่วย ก็จะมี Material ต่างๆนะคะ สอนแต่พื้นฐานเลยนะ ทีนี้มาดู สามร้อยหกสิบ องศากันบ้าง อันนี้ก็คือเรียน Material มาทั้งหมดนะคะ แล้วก็มาใส่ในซีนจริง ก็จะได้แบบนี้นะ Material ผนังนะคะ พรม ผ้า ผนังปูนพวกนี้นะคะ พื้นไม้ เวิร์กช็อปที่ แปด นะคะ ก็เป็นเวิร์กช็อป Photoshop นั่นเองนะคะ ก็จะสอนการ render ภาพด้วยโปรแกรม Photoshop สามารถตัดต่อภาพนะคะ จากแบบร่างจนได้บ้านเป็นหนึ่งหลังนะคะ แล้วก็เนื้อหาเนี่ยสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในการตกแต่งภาพกับงานอื่นๆได้อีกมากมายเลยนะคะ ใครไม่มีพื้นฐานการใช้โปรแกรม Photoshop เนี่ยก็สามารถเรียนได้นะคะ เพราะว่าจะสอนตั้งแต่การใช้เครื่องมือต่างๆนะคะ ทีนี้อันนี้คือรูปภาพที่ได้จากการเรียนนะคะ ก็จะเป็นบ้านนะคะ แล้วก็มีการตกแต่ง ในส่วนอื่นๆนะคะ ทีนี้เราไปดูวิดีโอกัน ก็จะเห็นว่าตั้งแต่แบบร่างนะคะ พื้นหลังว่างๆ เราก็ค่อยๆเอารูปภาพนะคะ เอามาประกอบกันให้ได้บ้านนะคะ เป็นบ้านขึ้นมา ก็จะมีเทคนิคต่างๆมากมายเลยนะคะ ในการใช้งานตัว Photoshop นะ ก็เรียนจบก็จะได้เห็นผลงานเป็นแบบนี้เลยนะคะ จะมีจัดแสงมีอะไรเรียบร้อยเลย ประมาณนี้นะคะ ตัวเวิร์กช็อปนี้ ส่วนวิธีการเรียนนะคะ เราก็จะเรียนผ่านเว็บไซต์นะคะ ก็เข้าคลาสเรียนมาได้เลย หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาดูแต่ละเวิร์กช็อปนะคะ ว่าเขาให้เตรียมความพร้อมก่อนเรียนอะไรบ้างนะคะ ดาวน์โหลดไฟล์อะไรก่อนเรียนนะคะ แล้วก็ค่อยๆเรียนไปตาม step by step เลยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยก็คือดูได้ตลอดเวลาไม่ลบนะคะ ก็ถ้าลืมเนี่ยก็กลับมาดูซ้ำได้เลย ติดปัญหาก็สามารถสอบถาม ได้เลยนะคะ ก็เรียนมาจนจบนะคะ เราก็จะเห็นผลงานเลยตั้งแต่เวิร์กช็อปแรกนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสาม วันนะ ขึ้นอยู่กับความต่อเนื่องด้วย ทีนี้มาในส่วนของราคากันบ้างนะคะ ก็สำหรับเวิร์กช็อปแรกนะคะ begining interior เนี่ยจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หลังจากเรียนจบเวิร์กช็อปนี้แล้วนะคะ ก็สามารถไปเรียนต่อเวิร์กช็อปอื่นๆได้ตามความชอบเลยนะคะ เวิร์กช็อปที่สองนะคะ Lighting Exterior จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เวิร์กช็อปที่สาม Classic Bedroom นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เวิร์กช็อปที่สี่นะคะ Exterior House นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เวิร์กช็อปที่ห้านะคะ Inside Lighting จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เวิร์กช็อปที่หกนะคะ Inside Camera จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เวิร์กช็อปที่เจ็ดนะคะ Inside Material นะคะ Volume หนึ่งนะคะ จะอยู่ที่ สอง พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เวิร์กช็อปที่ แปด นะคะ Photoshop นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ก็สามารถเลือกเรียนเวิร์กช็อปได้ตามความชอบเลยนะคะ อ่าแล้วก็ในตอนนี้นะคะ ถ้าใครสนใจจริงๆเนี่ยเราจะมีราคาโปรโมชั่นนะคะ เลือกเรียนเป็นคลาสเนี่ยจะถูกกว่าจะคุ้มกว่ามากๆนะคะ ตอนนี้ก็มีการลดราคาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าแต่ละคลาสนะคะเหมาะสำหรับใครแล้วก็ได้เรียนอะไรกันบ้างนะคะ ก็ทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละคลาสเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะคะ ณ ตอนนี้ทั้งหมดนะคะจะมีอยู่ ห้า คลาส ก็จะแบ่งเป็น begining interior นะคะ Exclusive Class Corona Lover Class Premium Class แล้วก็สุดท้ายนะคะ Ultimate Club นะคะ มาเริ่มต้นที่คลาสเริ่มต้นนะคะ begining class สำหรับ begining class เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นนะคะ ได้เรียน สอง เวิร์กช็อปพื้นฐานสำคัญเลย ก็จะมีเวิร์กช็อปหนึ่ง begining interior นะคะ เวิร์กช็อปสอง lighting exterior สอง เวิร์กช็อปนี้นะคะจะลดนะคะจากราคาปกติ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะ เหลือเพียง สามพันสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะจำกัดราคาโปรนะคะอยู่ที่ สิบ ท่านแรกนะคะ สิ่งที่จะได้รับเพิ่มเติมนะคะก็คือฟรีนะคะลิงก์ดาวน์โหลด model แล้วก็ Texture นะคะแบบไม่จำกัดนะคะที่เว็บไซต์นะ แล้วก็สามารถซื้อเวิร์กช็อปอื่นๆนะคะลดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ สำหรับ Exclusive Class นะคะก็ Exclusive Class เนี่ยเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นเหมือนกัน แล้วก็อยากจะต่อยอดนะคะการสร้าง model ที่มากกว่าขั้นพื้นฐานนะคะ รวมถึงการได้เรียนตัว Photoshop ด้วยนะคะเวิร์กช็อปที่จะได้เรียนนะคะก็จะมี หนึ่ง นะคะ Beginning Interior สอง Lighting Exterior สาม นะคะ Classic Bedroom สี่ Exterior House นะคะ แล้วก็ แปด นะคะ Photoshop นะคะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะ ราคาปกติเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ บาท แต่ราคาโปรโมชั่นเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ จำกัดราคาโปรนะคะแค่ สิบ ท่านแรกนะคะ สิ่งที่จะได้รับนะคะก็จะมีฟรีนะคะลิงก์ดาวน์โหลด model Texture ไม่จำกัด แล้วก็ซื้อเวิร์กช็อปอื่นๆนะคะลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับ Corona Lover Class นะก็คลาสนี้จะเหมาะสำหรับผู้ที่อยากจะเรียน Corona โดยเฉพาะนะคะ แล้วก็อยากทำภาพให้มันสวยยิ่งขึ้น พัฒนาภาพให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ก็จะได้เรียนในส่วนของเทคนิคการจัดแสง การตั้งกล้องนะคะ การทำ Material ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะเป็นเทคนิคลับนะคะ เป็น Top Secret เลย ทำงานจริงๆเลยนะคะจะได้เรียนนะคะ เวิร์กช็อปหนึ่งนะคะ Beginning Interior สอง นะคะ Lighting Exterior ห้า นะคะ Inside Lighting หก Inside Camera นะคะ เจ็ด Inside Material นะคะ ก็ราคาเวิร์กช็อปทั้งหมดเนี่ย ราคาเต็มนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ ราคาโปรโมชั่นลดเหลือเพียง หกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ จำกัดราคาโปรแค่ ห้า ท่านแรกนะคะ ก็ฟรีนะคะ ลิงก์ดาวน์โหลด model แล้วก็ Texture แบบไม่จำกัด แล้วก็สามารถซื้อเวิร์กช็อปอื่นๆนะคะ ลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ก็สำหรับ Premium Class นะคะ ก็จะได้เรียนครบทั้งหมด แปด เวิร์กช็อปที่มีนะตอนนี้นะคะ ซึ่ง แปด เวิร์กช็อปเนี้ยราคาเต็มจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ราคาโปรโมชั่นลดเหลือเพียง เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ จำกัดราคาโปรเนี่ยอยู่ที่ ห้า ท่านแรกนะคะ ฟรีนะคะ ลิงก์ดาวน์โหลด model Texture ไม่จำกัด แล้วก็สามารถซื้อเวิร์กช็อปต่อๆไปนะคะ ในอนาคตเนี่ยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ทีนี้สุดท้ายแล้วนะคะ ตัว Ultimate Club นะคะ ก็อันนี้ค่อนข้างพิเศษหน่อยเพราะว่าซื้อครั้งเดียวคือจบเลยนะคะ เราก็จะได้เรียนเวิร์กช็อปทั้งหมดที่มีนะตอนนี้นะคะ แล้วก็จะได้เรียนในเวิร์กช็อปที่จะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในอนาคตด้วยนะคะ ราคาพิเศษนะเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นจบเลยนะคะ ก็จะจำกัดราคาโปรอยู่ที่ สาม ท่านแรกนะคะ สำหรับวิธีการสมัครนะคะ ก็ง่ายๆเลยเพียงแค่เลือกคลาสนะคะที่ต้องการจะเรียนนะคะ แล้วก็ส่ง inbox มาได้เลยนะคะ ตามลิงก์ที่แนบไว้ให้ทั้งทาง Facebook ก็ได้หรือว่าทาง ไลน์ ก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมีน้องๆแอดมินคอยตอบคำถาม แล้วก็คอยเช็คราคาโปรโมชั่นให้นะคะ ว่ายังเหลืออยู่หรือเปล่านะคะ หลังจากนั้นก็เดี๋ยวจะส่งวิธีการสมัครไปให้นะ